โอ้เร่งการติดดอกอย่างง่ายๆติดดอกแล้วดอกไม่แห้งสลัดหลุดร่วงค่ะฉีดพ่นเลยค่ะโอ้ฉีดพ่นเลยค่ะโอ้ดอกมะนาวค่ะโอ้แย่งกันโอ้ดูผลซะก่อนค่ะโอ้มดอ่ะทุกคนฉีดพ่นเลยจ้าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันอย่างง่ายๆเลยโอ้ฉีดปุ๊บก็ไปปั๊บอย่างนี้เลยค่ะทุกคนอุ้ยหอมมากๆทุกคนส้มโอแม่ก้อยออกดอกแล้วค่ะฉีดโชยเบาๆค่ะแม่ก้อยเห็นมีมดมดดำมดแดงอยู่จ้ะกระตุ้นการติดดอกได้เป็นอย่างดีรักษาขั้วดอกขั้วดอกเหนียวติดดอกดีดอกไม่ร่วงโอ้มะม่วงค่ะติดช่อดอกแล้วทุกคนนี่ต้องฉีดสูตรนี้เลยค่ะป้องกันลาน้ำค้างลาสนิมไล่เพี้ยจักจั่นได้ด้วยฉีดพ่นเลยจ้ะอากาศหนาวแล้วค่ะเพี้ยจักจั่นมาแล้วนี่ตรงไหนฝรั่งนะคะที่เขาติดผลนะคะเพื่อนจ๋าเพื่อนๆต้องเด็ดใบออกนะเดี๋ยวจะได้มาห่อละแม่ก้อยเห็นมีมดละมดมาละใบอย่าซ้อนเยอะค่ะใบจะเป็นที่ซุกซ่อนของแมลงจ้ะเพื่อนก็เด็ดใบออกอย่างนี้เลยแล้วเพื่อนๆจะได้มาห่อนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะดอกดกผลเพียบไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติต้นไม้ใครไม่สวยไม่งามไม่ติดดอกออกผลทำสูตรนี้เลยจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะปุ๋ยบำรุงที่ง่ายที่สุดจ้าดอกเพียบผลดกแน่นอนมดแมลงเยอะค่ะแม่ใช้สูตรนี้เลยจ้าวัสดุอุปกรณ์หลักหัวใจของงานครั้งนี้นะคะอันดับแรกเลยจ้าเป็นกาแฟนะคะมีไนโตรเจนสูงนะคะมีกลิ่นที่มดหนอนแมลงไม่ชอบเร่งรากได้เป็นอย่างดีพืชใบเขียวใบใหญ่ใบสวยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลขาดไม่ได้เลยค่ะปุ๋ยจากกาแฟค่ะเป็นกาแฟดำแบบนี้นะคะหรือเพื่อนๆมีกาแฟที่อินวันใช้ได้หรือมีกากกาแฟค่ะใช้ได้เช่นกันนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำยาล้างจานข้าวสารค่ะเร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตเร่งเปิดตาดอกพืชกันอย่างง่ายๆจ้าไข่หนึ่งฟองค่ะเกลือผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำสะอาดค่ะหนึ่งหรือสองลิตรนะคะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะไม่สวยไม่งามพืชไม่ติดดอกออกผลทำสูตรนี้เลยพืชไม่งามไม่สวยทำแบบนี้ไม่ติดดอกออกผลค่ะแม่ต้นโทรมปลูกมะนาวมาหลายปีแล้วค่ะแม่ไม่ติดดอกออกผลสักทีทำสูตรนี้เลยค่ะกาแฟค่ะกาแฟดำหนึ่งช้อนชาพูนๆเลยค่ะกำจัดมดหนอนแมลงก็สิ่งนี้เลยค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราก็สิ่งนี้เลยเป็นกาแฟจ้ะ โดยเฉพาะนะคะ กาแฟค่ะมีฤทธิ์ที่ขมมากๆมดแมลงไม่ชอบจ้า อันดับต่อไปนะคะเป็นข้าวสารค่ะหนึ่งช้อนชาเช่นกัน เร่งเขียวกันอย่างง่ายๆสิ่งนี้เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังจ้า วิตามิน บี สำคัญมากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะร้อนสลับกับหนาวพืชโทรมค่ะเชื้อโรคเชื้อราในอากาศก็เยอะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปสองฝาค่ะ ติดดอกดีดอกไม่ร่วงขั้วดอกเหนียวแข็งแรงและอันดับต่อไปค่ะเป็นผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เร่งดอกเร่งผลง่ายที่สุดเลยจ้า เร่งการแตกรากฝอยนะคะพืชจะใบเยอะยอดจะเยอะใบใหม่ก็จะเพียบจ้าเร่งใบเร่งยอดเร่งดอกเร่งผลนะคะด้วยผงชูรสเลยค่ะใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชาจ้าเป็นเกลือค่ะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะไม้ผลค่ะไม่ปริแตกง่ายนะคะมะนาวนะคะป้องกันโรคแคงเกอร์ด้วยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเราใส่เกลือค่ะ มดดำมดแดงมดคันไฟค่ะใส่เกลือนะคะไปปลายช้อนอย่างนี้นะคะใส่ลงไปเลย ไล่มดไล่แมลงไล่เพี้ยไฟไล่แดงได้เห็นผลมากเกลือดีมากๆค่ะอันดับต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างจานจ้า เป็นสารจับใบกำจัดมดหนอนแมลงได้ดีมากๆใส่ลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ มดแมลงเพี้ยไฟลายแดงนี่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะถ้ามีเพี้ยไฟก็คือพืชจะใบหงิกใบงอใบเหลืองจุดด่างจ้าเพื่อนๆเราก็คนเลยจ้ะ สูตรนี้นะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะทุกคนอืมกลิ่น คนชอบกาแฟนะคะแต่มดแมลงไม่ชอบต้นโทรมๆเพื่อนๆไปทำใช้ได้เลยค่ะพืชจะงามมาก สิ่งนี้เลย เสร็จแล้วค่ะเราก็ใช้เลยจ้ะ ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่น้ำไปครึ่งนึงแล้วเพื่อนๆก็ เทสิ่งนี้ลงไปเลยค่ะ ได้แล้วสูตรนี้เลย ไล่มดแมลงกระเจิงดอกโคตรดก ผลก็โคตรดก มดแมลงหายไปนาน โอ้ชวนชมแม่ก้อยออกดอกดีมากงามมากค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้า เพราะว่าดอกสวยๆอย่างนี้นะคะก็จะมีหนอนผีเสื้อมากวนด้วยเราก็ฉีดพ่นเลยค่ะ สีสดมาก และอันดับต่อไปค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่สูตรเข้มข้นค่ะ พริกมะเขือมะนาวดกมากมายทำสูตรนี้เลยจ้ะไข่หนึ่งฟองไข่เป็ดไข่ไก่นะคะ ใช้ได้หมดเลย เปลือกก็ใส่ลงไปเลยนะคะ และอันดับต่อไปเลยก็เป็นกาแฟค่ะเร่งรากได้ดีมาก ดอกดกสีสวยกาแฟเลยจ้ะ หนึ่งช้อนชานะจ๊ะ ลงไปเลย ตามด้วยข้าวสารค่ะหนึ่งช้อนชาพูนๆเลย ตามด้วยผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้าหนึ่งช้อนชา ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะสองฝา หนึ่ง สอง ตามด้วยเกลือเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะไม้ผลค่ะกิ่งต่างๆนะคะไม่หักไม่เปราะแตกง่ายค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะเกลือค่ะคุณค่ะหนึ่งช้อนชาเลยค่ะ เกลือนี่ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ดีมากๆค่ะและตามด้วยน้ำยาล้างจานนะจ๊ะ เป็นสารจับใบเลย สองช้อนชาค่ะ แล้วก็ตี ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะทำเสร็จแล้วใช้ได้เลย ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลผักกินใบค่ะใช้ได้หมดเลยหอมมากทุกคนค่ะ ทำเสร็จแล้วใช้ได้เลย อ่าแล้วเราก็เติม สูตรปุ๋ยกาแฟของเรานะคะใส่ลงไปด้วยจ้ะ สัดส่วนนี้นะคะเราผสมต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยนะคะใช้ทุก สองสาม วันหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ผสมเลยจ้าต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรได้เลยค่ะ นี่ เคล็ดลับนี้เลยพืชงามสวย ติดดอกออกผลเพียบไม่ต้องรอนาน
ต้นหอมเมืองเลยแม่ก้อยงามมากๆเพื่อนๆมาปลูกกันเลยปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดจ้า
โอ้ต้นอวบต้นใหญ่ค่ะทุกคนค่ะติดพ่นเลย นี่แม่ก้อยปลูกไว้หลายกระถางเลยอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะใบจะใหญ่ๆ ใบหอมหัวใหญ่ก็กินได้ค่ะทุกคนติดพ่นเลย ผักใบเขียวใบใหญ่อันนี้เป็นปูเร่ค่ะตระกูลเดียวกันกับคะน้าค่ะคุณค่ะงามมากสูตรนี้เลยจ้า พืชผักเขียวแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีไล่มดไล่แมลงได้ด้วยจ้าอู้เขียวแม่ก้อยงามมากทุกคน อยากให้เคี้ยวเขางามๆนะคะต้นใหญ่ๆ พอเขาโตสักระยะหนึ่งเพื่อนๆต้องเปลี่ยนกระถางนะคะอย่าให้อยู่กระถางเล็กๆกระถางเดิมๆนะ แก้อาการพริกใบเหลืองใบหงิกใบงอใบจุดด่างต้นโทรมนี่ใช้สูตรนี้เลยค่ะ นี่ดูนี่จากต้นโทรมๆเพื่อนๆดูตอนนี้ พริกแม่ก้อยติดดอกแล้วว้าวโอ้คะน้าสีนวลสวยแข็งแรงโตเร็วค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ โอ้กล้วยค่ะดกมากค่ะทุกคนเอารสสูตรนี้เลยค่ะ โอ้ มะม่วงค่ะติดช่อดอกแล้วทุกคน นี่ ต้องฉีดสูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันลาน้ำค้างลาสนิม ไล่เพี้ยจักจั่นได้ด้วยฉีดพ่นเลยจ้ะ อากาศหนาวแล้วค่ะเพี้ยจักจั่นมาแล้ว โอ้มะนาวค่ะนี่ติดดอกเท่าหัวไม่ขีดแล้วค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราไล่มดไล่แมลงได้ด้วยจ้ะ ไม่ใช่ติดแต่ดอกนะคะติดผลด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นใบแหว่งไหมนี่โอ้เจอหนอนผีเสื้อกลางคืนค่ะ แล้วก็มาฉีดพ่นสูตรนี้เลยจ้ะ พ่นบนใบใต้ใบฉีดพ่นเลย
โอ้ มาดูต้นหอมเมืองเลยแม่ก้อยงามมากๆเพื่อนๆมาปลูกกันเลยปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดจ้า
โอ้ต้นอวบต้นใหญ่ค่ะทุกคนค่ะฉีดพ่นเลย นี่แม่ก้อยปลูกไว้หลายกระถางเลยอันนี้เป็นหอมหัวใหญ่นะคะใบจะใหญ่ๆ ใบหอมหัวใหญ่ก็กินได้ค่ะทุกคนฉีดพ่นเลย ผักใบเขียวใบใหญ่อันนี้เป็นปูเร่ค่ะตระกูลเดียวกันกับคะน้าค่ะคุณแม่โอ้งามมาก โอ้ติดช่อดอกแล้วค่ะฉีดพ่นโชยเบาๆเร่งดอกเร่งผลกันอย่างไรนะเพื่อนสังเกตเลย มีทางหน้าดินนะคะช่วงนี้หน้าหนาวสลับกับร้อนแล้วค่ะ หน้าดินจะแห้งเพื่อนๆก็ราดรดสูตรนี้นะคะที่ชายพุ่มอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ราดรดให้ทั่วเลยค่ะ นี่เลย
โอ้โห เพื่อนๆดูผลงานเลยค่ะ สูตรนี้เลยค่ะ มะนาวดกจนกิ่งแทบหักจ้า มะนาวลูกดกน้ำเยอะ ดกตลอดทั้งปี สูตรนี้ใช้ได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนค่ะ